สวัสดีครับ กระผมเด็กชายพิพัฒน์สัมเภานนท์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งครับ ในวันนี้กระผมจะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนอนุบาลน้ำยืนกันครับ เชิญครับ
ประวัติโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลน้ำยืน ตั้งอยู่เลขที่ เก้าห้าเก้า หมู่ สิบสอง ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ สามสี่สองหกศูนย์ สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลน้ำยืน มีคุณพัชรพรจันดาบุตร เป็นที่ปรึกษา นายภูริณัฐใจภักดี เป็นผู้รับใบอนุญาต นายอัครเดชใจภักดี เป็นผู้จัดการ นายชวนกรใจภักดี เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ และมีดอกเตอร์อัมพาประทุมชัย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวรัตนาพรภักดีจุ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลน้ำยืน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีอาคารเรียนจำนวนหกหลัง สามสิบสอง ห้องเรียน อาคารสำนักงานสองหลัง สามห้อง มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด ยี่สิบแปด คน จำนวนนักเรียน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน ในระดับปฐมวัย เน้นการเตรียมความพร้อมอย่างถูกวิธี ใช้กิจกรรมพัฒนาสมอง เพื่อให้เด็กได้มีคุณลักษณะสำคัญ คือ มีความสุข มีทักษะชีวิต และพัฒนาถึงขีดสุดแห่งศักยภาพ กระตุ้นการเจริญเติบโตของสมอง ทุกส่วนอย่างเป็นระบบ เพราะวัยนี้เป็นช่วงเดียวของชีวิตที่จะพัฒนาศักยภาพของสมอง และสติปัญญาให้เจริญเติบโตได้ โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย ให้เด็กได้เลือกปฏิบัติตามความต้องการอย่างมีความสุข สภาพแวดล้อม ทั้งในและนอกห้องเรียน ต้องเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างยิ่ง สื่อการเรียนการสอนในแต่ละห้องเรียน มีความหลากหลายและเพียงพอ ในระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลน้ำยืน มุ่งพัฒนาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เด็กมีการเจริญเติบโต เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เน้นการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยึดคุณธรรมเป็นอันดับแรก วิชาการเป็นอันดับรอง มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น ค่ายทักษะวิชาการ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถเหมาะสมตามวัย ส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร กิจกรรมเข้าค่ายเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เพื่อฝึกการพัฒนาจิตให้สงบ สร้างความสามัคคี มีน้ำใจช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลน้ำยืน จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้ และคุณธรรม ส่งเสริมทักษะการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีศักยภาพ รู้จักจัดการสิ่งแวดล้อมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้ชุมชนมีส่วนร่วม และดำเนินชีวิตบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง ส่งเสริมและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนให้มีศักยภาพ และมีทักษะชีวิตรอบด้าน สาม ทำนุบำรุงรักษา ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น และชุมชน บนพื้นฐานแห่งความพอเพียง โครงสร้างการบริหาร โรงเรียนมีการแบ่งโครงสร้างบริหารออกเป็นสี่งาน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ หัวหน้างาน นางสาวรัตนาสิงห์ทอง งานบริหารงานบุคคล หัวหน้างาน นางสาววรัญญาทุมมากร งานบริหารงบประมาณ หัวหน้างาน นางสาวสุภาวดีคงคาพันธ์ งานบริหารทั่วไป หัวหน้างาน นางรจนาพวงศ์ และมีคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ซึ่งมีหน้าที่กำหนดแผนงานการพัฒนาโรงเรียน ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการจัดการศึกษา สีประจำโรงเรียน สีขาวกับสีชมพู สีขาวหมายถึง ความมีปัญญาเฉียบแหลม สีชมพูหมายถึง ความดี ความงาม ความจริงใจ ตราประจำโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียนอนุบาลน้ำยืน ใฝ่ดี ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างมีปัญญา ปรัชญาโรงเรียนอนุบาลน้ำยืน ปัญญา วะทะเนนะ เสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์โรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม
หากชอบภาษาอังกฤษและสนใจที่จะศึกษาทางด้านภาษา เรามีครูต่างชาติ ที่จะสอนภาษาอังกฤษให้เราได้อย่างเข้มข้น
Very good. I need a That is good. Okay, here we are going to look at some of the things that we need to take to the beach. And the first thing we need is uh, now we have talked about what we need to take to the beach. Now, when you go to the beach, what do you do at the beach? Swimming in the sea. Swimming in the sea.
Build sandcastle.
Build sandcastle.
Look for seashell.
Look for seashell. Very good.
หากเป็นคนที่ชอบคิดชอบทดลอง เรามีห้องวิทยาศาสตร์ มีอุปกรณ์ให้ทดลอง ศึกษาค้นคว้าและลงมือปฏิบัติจริง หากชอบดนตรี นาฏศิลป์ และการแสดงออก เรามีวงนารายศิลป์ สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ หากชอบความสงบ ทำจิตให้ผ่องใส สวดมนต์ไหว้พระ เรามีห้องพระพุทธให้คุณได้ฝึกสมาธิ หากชอบการออกแบบ วาดรูป สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ เรามีห้องเรียนศิลปะ พร้อมลงมือปฏิบัติได้จริง หากชอบเทคโนโลยีและการสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆ เรามีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ที่ให้คุณปฏิบัติได้จริง หากชอบกีฬา การออกกำลังกาย และใฝ่ฝันจะเป็นนักกีฬา ต้องที่นี่ครับ เรามีทีมฟุตบอลอนุบาลน้ำยืน เอฟ ซี หากคุณต้องการทักษะการว่ายน้ำเรามีสระว่ายน้ำเพื่อให้คุณฝึกปฏิบัติได้จริงครับ
โรงเรียนอนุบาลน้ำยืน ยังคงมุ่งมั่นยกระดับการศึกษา พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีมาตรฐาน คุณภาพตามเกณฑ์ มาตรฐานวิชาชีพ เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัย ใฝ่เรียนรู้ และได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ทางด้านคุณธรรม และด้านวิชาการ ตามมาตรฐานสากล มีความเป็นไทย มีความเป็นจิตอาสา และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข